เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับอยู่ผมนาย Rivth28 ริวเทสนะครับ Rivth นะครับผมสำหรับวันนี้เรามารีวิวเซิร์ฟเวอร์ MineDayZ เขากลับมาอีกแล้วครับจากเอ้ย กับลูกค้าท่านนี้นะฮะกลับมาอีกแล้วนะครับผมอ่าอยู่กันเหมือนเดิมนะฮะออมิลาจ้า ซันนี่นะครับแล้วก็ มีเลียเพอเลียอะไรสักอย่างนะครับผมก็กลับมาอัปเดตพอสมควรเยอะอยู่นะครับแล้วก็เปลี่ยน ไอ พี ไปด้วยนะครับผมสำหรับใครที่เคยเล่น ไอ พี เก่าแต่ว่า จำไม่ได้ให้พี่ปิดบ้างไม่ได้ปิดนะฮะผมซึ่งผมไม่ใช่แอดมินนะครับ เออนะครับฝากอันนี้เขาฝากบอกมานะฮะก็ ตอนนี้เป็นเวลาสี่ทุ่มแหละ โหตัวม่วงเลยนะครับผมก็สำหรับใครที่ชอบเซิร์ฟเวอร์แนวอ่า MineZ WarZ อะไรประมาณนี้ก็จับเลยนะครับผมก็อ่าน การแลกของเกิดจากการไว้ใจกันเองแลกกันเองหากโดนโกงอันนี้ไม่รับผิดชอบนะครับดอกจันดอกจันดอกจันอ่าฮะโอเคนะครับก็ประมาณว่าก็เข้าใจกันดีนะครับว่าเราจะแลกของอะไรเงี้ย ของหายหรืออะไรแอดมิน โอ้ ใช้ได้อยู่นะครับ เจอดิโชด้วย นะฮะก็พันนี้ เรามาโปรโมทนะครับใน ไอ พี ใหม่ตัวนี้นะครับผม นะว่ามีอะไรอัปเดตอะไรไปบ้างนะครับผมก็มาโดก่อนเลย นะครับตามกล่องนี้ก็มีของไอโดมากมายนะครับผม โอเคผมไม่ได้นานแล้วนะครับเคยเข้ามาส่องอยู่นิดหน่อยเขาอัปเดตไปพอสมควรเลยนะครับผม <coughs> ตอนใครที่แบบอยากเทพบอกพี่ผมเล่นโคตรกากเลยอะนะครับก็เติมเงินได้นะฮะผมก็ อยากเทพก็ต้องเติมเงินครับแน่นอนทางรัฐนะเทพทูนิดๆนะครับวิธีการสร้างแคลนทีมนั่นแหละนะฮะเกมทีม โอ แอล โอ จำไม่ โอ แอล โอ กันนะฮะ โอ แอล โอ ยู ที เอช แปด แคน รี ที เอช ยี่สิบแปด สำหรับใครที่อยากจะอยู่ทีมผมก็ได้นะครับหรือแคนผมนั่นแหละแล้วแต่คนเรียกนะฮะ โอเคนะครับผมก็นี่อะไรโหลดมาเข้าเซิร์ฟเท่านั้น ตรงเซิร์ฟเวอร์ Texture Pack Off ให้ปรับเป็นเซิร์ฟเวอร์ Texture Pack On แบบอย่างนี้นะฮะเออชิบหายเข้าผิดผมกำโทษไอ้เหี้ยเข้าตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับอ่าแต่คนที่เป็น off ให้เปิดเป็น on นะฮะ off ก็คือปิด on ก็คือเปิดแต่ถ้าเกิด off off on on ก็เปิดเปิดปิดปิดนะฮะ <coughs> อ้าว อ่ะก็นั่นแหละก็ถูกแล้วไงเออนะครับไม่มีมุกหรืออะไรต่างๆนะครับผมอ่านะครับสำหรับเซิร์ฟ MineDayZ นี้นะก็จะเป็นเซิร์ฟแนว WarZ นะท่านผู้ชมเคยเห็นพวกเซิร์ฟต่างประเทศหรือว่าเซิร์ฟไม่ได้ประเทศไทยต่างๆที่ชื่อว่า MineZ นะครับ อืมนั่นแหละครับผมก็เคยเห็น อืม เอามุกนาดาวของมิงมาเล่นเนี่ย โอเคนะครับก็นี้จะเป็นเงินไว้แลกเปลี่ยนกันในเซิร์ฟเวอร์นะครับ นี่ก็จะเป็นตู้กาชาปอง นะครับมีโอกาสได้อักทองด้วยหรือเปล่าใช่ใช่ นะครับเอากูคุยกับใครเนี่ย อืมคาห้าสิบ จี ซี ซึ่งกูไม่มีสักบาทนะสามารถเช็คเงินได้ทับมันนี่เลยนะฮะ เติมเงินได้อะไรประมาณนี้ นะครับผมก็เข้ามาดูกันได้นะฮะในส่วนของการเติมเงินนี้ ร้านซ่อมที่ขวาซ่อมค่าใช้จ่ายครั้งละยี่สิบห้า จี ซี แม่แพงจริงๆเชียว นะครับผมก็สำหรับคนรวยเท่านั้นนะฮะ ถ้าไม่รวยนี่อย่าซื้อเลย บาดาบูม บูมบูมบูม <coughs> นะครับผมโอเค หลายๆคนก็คงอยากจะดูอ่าการที่ผมสวายแล้วสวายนะฮะ อะไรเนี่ยแจ็คฮาโลวีน นะครับผมสำหรับใครที่เล่นเซิร์ฟเวอร์นี้อยู่แล้วนะฮะอยากตัวตัวผมก็ได้เสมอนะฮะ ผมไม่เคยกลัวครับจำไว้ warp safe zone กูไม่ไป save random warp ตรงไหนวะ กูไม่อยากไปมันมันไปยังไงวะเดี๋ยวเดี๋ยวสตาร์ทก็ไม่น่าใช่ <laughs> คือไม่ได้เล่นนานแล้วเว้ยท่านผู้ชมครับ อะไรเนี่ย ที่เสียงนี้ก็คือคัดจมูกนิดหน่อยนะฮะมากน้อยถึงปานกลางนะครับดีคาริเทสมา cast เกมอีกหรือเปล่า ก็ yes ไปนะฮะ yes หน่อย รู้สึกว่าคนนี้เขาดูโหดๆหรือเปล่า ก็เหมือนเราปะวะ เออก็เหมือนเรานะฮะ โอเคนะ What the นะครับผมก็เข้ามาแล้วก็มีคนรู้จงรู้จักนะครับผมเวลาผมเข้ามาเนี่ยสามารถทักได้นะผมไม่หยิ่งด้วยนะครับผมก็ถ้าผมเห็นนะ <coughs> โซนคลัง คือมันเริ่มเล่นตรงไหนวะเนี่ย อีอะ ชุดผมนี่เฟี้ยวมากครับ เฟี้ยวฟ้าว เดี๋ยว กิจกรรมฮาโลวีน ไม่รู้อะ safe zone ก็ safe อะ safe zone ก็ safe สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ถ้าเกิดเสียงมันเบาไปก็ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ อาหาร โดกู warp forest สองอ๋อเกิดมาก็ได้ยาวเลย ไอ บี เอ แซน ไอเย็ดเค กูได้กางเกงนะครับท่านผู้ชมครับแหม่สุดยอดไปเลยครับไม่น่าเชื่อกันเลยครับ <coughs> นะครับก็ได้อ่า เอ เค เอ็ม มานะฮะ แนะนำครับเวลาได้ปืนซ้ำมาแล้วเนี่ยโยนทิ้งแม่งเลย warp desert อืม อืมซึ่งกูมาทำไมครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่ที่พิกัดสามอย่างเยอะครับท่านผู้ชมครับแม่และจุดนี้แม่วิ่งไม่ไหวแล้วนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวแดกไปก่อนดีวะ baked potato แน่นอน ทำไมต้องเกิดกลางทะเลทรายเลยพวกนี้ด้วยวะ ไม่เข้าใจอ่ะ นะครับผมก็ขายของให้ตัวเองหน่อยนะครับสำหรับใครที่อ่าสร้างเซิร์ฟเวอร์นะฮะแต่ว่าไม่มีคนโปรโมทหรือว่าขี้เกียจโปรโมทเองนั่นแหละนะครับผมมาจ้างผมได้นะครับติดต่อได้ทางแฟนเพจเลยนะครับอยู่ที่คลิปละสี่ร้อยทูนะครับ <coughs> การเดินทางมันช่างยากลำบากนะฮะเมื่อจุดนี้ ลงมาครับ โอ้ยทับ spawn กลับก่อนนะฮะถ้าเกิดมันไม่เจออะไรเนี่ยนะครับแล้วก็กิน นี่ก็นี่ก็แดกไหม อิ่มเลยนะฮะโอเคเอาแบทเอาข้างข่าวกลับ spawn ไปก่อนแล้วกัน นะครับเวลานี้ก็คนน้อยนิดหน่อยนะฮะ เดี๋ยวๆชี้ไปไหนวะ ขึ้นไปดูหรือยัง ห้องแรกของหรือเปล่าอ๋อใช่เราขึ้นไปดูแล้วนี่หว่า คือไม่เข้าใจครับทำไมแบบ อยากไปยิงคนมากเลยครับแต่ว่าไม่ไม่เจอเนี่ย แม่แค่เมืองก็ไม่เจอแล้วนะครับ ลงมาก็คลิกวาร์ปรอนะ ไอ้ภูมิเดี๋ยวมึงเจอกูนะครับ <laughs> แดกไหมแจ๊เคทีสามก็บอกเต็นแดง แล้วเต็นไหนแดงวะเนี่ย <laughs> ไปก่อนเราครับท่านผู้ชมครับ เฮ้ยดีหรือเปล่าแจกของแจกผมหน่อย ผมขอด้วยครัส โยนเลยเพ่โยนเลยโยนเลยเพ่ น่นะครับเซิร์ฟนี้สังคมนี่เกรียนมากนะ ไม่ไม่ไม่เกี่ยวนะครับแล้วแต่คน ไอ บี แซน เจอริโชอีกแล้วรู้สึกปืนมันจะเหมือนเดิมนะครับ เฮ้ยโยนสักทีดิโยนดิโยนเลยเพ่โยนเลย โยนดิเฮ้ย โยนดิเฮ้ยโยน โยนดิโยนดิ จะเลิกละ เลิกเล่นหรือว่าเลิกเรียนเอ้ยไม่ใช่เลิกเรียนเลิกเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้หรือว่าเลิกเล่นวันนี้ครับเนี่ย เขาก็ไม่รู้จริงๆโยนของสักทีนะครับรอพ่องตาลิบิน แจกเคทีกูไม่เล่นแล้ว จากช้าลีลาช้าช้าลีลาลีลา ครับคือท่านผู้ชมครับถ้าเกิดสำหรับใครที่แบบว่า อยากแบบออกไปไวๆอย่างนี้ก็ระวังโดนดักนะฮะ เพราะผมไม่กลัวอยู่แล้วนะครับซึ่งจะดักกูก็ดักเถอะนะฮะกูไม่มีอะไรต้องเสียของฟรีทั้งตัวนะครับ โอเคเจอของใหม่นะครับ มึงมานงมานับห้าสี่สามสองเอานับด้วย ต้องทับ เอ็ม อี ด้วย แปด เก้า โอเคนะครับสำหรับภารกิจใน part นี้นะครับถ้า ถ้าเป็นไม่ได้อยากฆ่าคนมากนะครับเพื่อแสดงบอกว่าเอ้ยกูโหดนะเว้ยในริวเทสมาเยือนนะฮะสะเทือนทุก player โอ้ยใครเอาของมาเก็บไว้ อย่างเยอะครับแม่ โดให้หมดโดโด เฟลหรอแจกทีสองก็บอกเป็นแดงมึงบอกกูกี่รอบแล้วเนี่ย อ่าทางเดินอยู่ไหนวะเนี่ย ทางเดิน ฉันเดินหลงทาง กลับไปเต็นท์ดีกว่าไหมกลับไปเต็นท์ดีกว่านะครับผม จะได้สุ่มวาร์ป คือ อยากเจอเมืองอะเออเมืองที่คนมันอยู่เยอะๆจะได้ไฟท์ไงครับ ว่าทางนี้จะมีหรือเปล่าวะ ไม่รู้นะฮะสำหรับใครที่เล่นเซิร์ฟเวอร์นี้อยู่แล้วก็ เม้นใต้คลิปได้นะครับสำหรับใครที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์นี้ด้วยตอนนี้ณจุดๆนี้เลยนะครับอ๋อเม้นด้วยนะครับ เข้าสู่ safe zone นะฮะ นี่ โหเจอหมู่บ้านน้ำแข็งครับผู้ชมครับแหมสุดยอดเลยครับไม่นะเชื่อกันเลยก็ แหลก นะครับผมนี่มีกระสุนอะไรบ้างเนี่ย เจ็ดจุดหกสอง ห้าสองจุดห้านี่ถุงยางทุยไม่ใช่คนละเรื่องกันแล้วนะไม่ทะลึ่งทะลึ่งทีเดียวเชียว ปวดหัวเหรอ ปวดหัวเหรอ ไอ้เนี่ยอะไรวะเนี่ย อ่านไม่ออก in progress หรือเปล่าอ่ะไม่ใช่นะฮะ อืมที่นี่ที่ไหน กล่องมี drop ไหมเนี่ย คือแอดนี้ครับอยากให้ drop ตามเมืองมากเลยนะครับ กระดกเน้นชิบหายเลยครับเนี่ย โอ้เทอริโช รู้สึกว่าจะ drop เยอะเกินไปนะครับ โอเคนะเอาค้าง มีใครได้มั่งยกมือขึ้น อืมกูได้ด้วยแต่กูไม่รู้อยู่ไหน กูมั่วแรกเลย คือมันมีกล่อง drop จริงนะแต่ว่าผมอยากฆ่าคนเนี่ยครับท่านผู้ชมครับประเด็นประเด็นคือแบบอยากไฟ นะครับ อ๋อที่เจอที่ที่ผมเจอนี่ มันไม่ใช่ของคนทิ้งไว้เว้ยมันเป็นของ drop นะ <coughs> ซึ่งมัน drop อยู่แล้วนะ ทีนี้แล้วเราก็ดีใจเซเวอร์เลยนะครับก็เหมือนเหมือนเหมือนเป็นนอกเข้ากรุงครับไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรมากเลยครับเป็นเด็กใหม่เลยนะฮะ ถึงจะเคยเล่นกันแล้วเหอะนะ ไอ บี เอ แฟนจะได้ ไอ บี เอ แฟนอะไรเนี่ยกระโหลกกะลามามากกับปลากระป๋องมาก ทิ้งไปนะครับไม่เอาไม่เอาเราใช้ของกาก มันต้องไปทางไหนต่ออืม แวบแวบ เยี่ยม painkiller นะครับก็ขายวันนี้ห้าร้อยทูนะถุย <coughs> นะครับผมก็สำหรับใครที่เข้ามาเล่นหรือว่าชอบแนวนี้อยู่แล้วเข้ามาเล่นนะแนะนำปืนเยอะมากนะครับผมอ่ะปืนเติมเยอะมาก <laughs> นะฮะก็สำหรับใครที่อยากให้เซิร์ฟเวอร์ดำเนินอยู่ต่อไปก็ช่วยกันโดนง donate กันด้วยแล้วกันนะครับผม โจโจนะฮะ เราวิ่งมาเรื่อยๆเราหวังว่าจะเจอเมืองนะครับผมก็ตอนนี้ผมเปิด channel ใหม่แล้วนะครับซึ่ง จะ ไม่โปรโมทพวกนี้เท่าไหร่นะครับแต่ว่ารับโปรโมทเหมือนเดิมนะครับรับโปรโมทใน channel นี้นะครับแต่ว่าที่นู่นอาจจะไออีก channel นึงเนี่ยน่าจะ เล่นเซิร์ฟเวอร์ต่างๆนะครับหรือไม่ก็ map อุ๊ย นี่คือ snowball เต้นเข้าหัวกูเลยนี่ นะฮะโอเค วิ่งมาครับวิ่งมาเรื่อยๆเลย ถ้าเจอถ้าถ้าเกิดแบบเจอคนเจออะไรอย่างเงี้ยโอ้โหเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วมากคำนี้เขาก็เลิกใช้ไปแล้วแต่ผมยังใช้อยู่นะมีอะไรเปล่า นี่ครับ <coughs> ครับผมสำหรับใครที่อยากพูดคุยติดต่อนะฮะสามารถติดต่อมาได้ทางแฟนเพจเลยนะครับ แดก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 พาสต้า ทางเดิน ทางเดินอยู่ไหนวะ ถ้าเจอทางเดินนี่เหมือนเหมือนเหมือนทางแห่งแสงสว่างนะครับท่านผู้ชมครับ แสงสว่าง แสงสว่างไม่มีเลยตอนนี้ริบหรี่มากเนี่ยครับเหมือนอนาคตเลย ปวดหัวเหรอนะครับซึ่งซอมบี้เหรอวะ อ๋อว่าไงพี่บี้ กะกะกะกลัวที่ไหน เออเสียงปืนก็เหมือนดีเว้ย เออเสียงปืนเฟี้ยวฟ้าวมากนะครับ <coughs> เฟี้ยวฟ้าวจนสาวกรี๊ดนะครับผมโอ้โห นะฮะรอรวยแล้วควยโตเกี่ยวเฮียเนี่ย <coughs> โคโตย นะครับ <coughs> ตอนนี้ก็ <coughs> เดี๋ยวเดี๋ยวนะ <coughs> ตอนนี้ก็อยู่อยู่กระสุนก็อยู่ที่แปดนะครับแปดขีดส่วนนะครับตอนนี้ก็เจ็ดยับนะครับผม ก็นี้นะครับ หกหกหกอะไรดีวะหกหกหกเที่ยนี่เนี่ย <coughs> หกสกปีแล้วกัน นะ <coughs> ครับอย่าลืมล้างนะฮะบอกเขาด้วยนะครับ มันเกี่ยวเหี้ยวะเนี่ย ทางเดินกูก็ไม่เจอกูจะสุ่มกับสตาร์กี่รอบกี่รอบก็ไม่เจอครับ อืมต้องไปด่าคนนี้เซิร์ฟครับตามสเต็ปเลยนะครับสเต็ปเด็กเกียน เชี่ยกูลืมเขาห้ามขยับกำกำโทษ นี่นี่มันไม่ต้อง กระสุนใช้กระสุนอะไรวะ ไม่ทิ้งแม่งเลย ทิ้งทิ้งกูกลับก่อนละกลับก่อนแม่สุดยอด นี่ครับเราหยิบเราหยิบ เอ เค เอ็ม ขึ้นมานะครับซึ่งปืนพกเราไม่ใช้แล้ว นะปืนพกนี่กระโหลกกะลามากครับ กูขอยิงคนเถอะวันนี้นะครับถ้าไม่ยิงคนนี่จบคลิปยากนะครับลำบากมากนะฮะ ฉุนซีโร่หรือว่าฉันวะ เมื่อกี้เหมือน skin มิกกี้เมาส์ มีคนเจอแล้วเขาก็กลัวเลยครับดูการแต่งตัวนะครับ บ้า โอ้โหคลังแสง ยังก็คลังแสงครับทุกผู้ชมครับ เฮ้ยมีมีทางเดินครับ ฉันเดินหลงทางอยู่กลางผู้คน สับสน วุ่นวาย โอเคนะผมก็เดินตามทางไปนะว่าไม่ว่าเราจะเอา ช่างแม่งเถอะทั้งสุดแล้วโอ้โหซอมบี้มากมายนะครับหลายครั้งด้วยกัน ก็ตายมา ก็ <coughs> ก็คืออาจะมาพูดถึงงาน Thailand Game Show หน่อยก็ได้บัตรเชิญนะแต่ว่าไม่ได้ไปนะโอ้โหเซ็งมาก รู้สึกเศร้าอะ อ๋อเราอยู่ที่สุสานนะฮะเราต้องประกาศ ช่างมันเถอะ ครับช่างเถอะ อืมก็ มันมีความจริงอันโหดร้ายที่ผมอยากจะบอกทุกคนครับว่า อีกสามอีกสี่วันผมเปิดเทอมแล้วครับไอ้เหี้ย คือมึงรีบไปไหนครับปิดยังไม่ถึงเดือนเลยนะฮะ แม่ เศร้าโศก เศร้าโศกจนโมกระดอมากเลยไอ้โหช่วงนี้เกแดงก็คุยไม่ใช่นะผมก็ หยาบโรนบ้างนะหยาบโรนทำไมต้องรอเรือด้วยนะครับหยาบคายบ้างก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมที่นี่ที่ไหน ก็ไม่รู้นะครับ <coughs> โอเค ขึ้นมานี่มันแท่นอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ผมนึกว่าซอมบี้ ฮ่ออยากเจอคนจังเลย อยาก อยากโดนฆ่าโว้ย ใครจะฆ่าเราวะ มันไม่มีครับท่านผู้ชมครับเซ็งมากนะครับ ใครใครก็ไม่ฆ่าผมขนาดพัดลมยังสายหน้าเลยโจ๊ะโจ๊ะ ทำไมมันไม่มีคนมาฆ่าวะฮะ ไม่เข้าใจจริงๆเลย คือผมเทพเกินไป นี่ เดี๋ยวมาเลยมาเลยมาเลย โหดเหลือเกิน นี่ก็ผมระดับนี้แล้วนะไม่มีใครสู้ได้แน่นอน นะ มี เอ เค เอ็ม ตั้งสองกระบอกนะแถมปืนพก เจอริโช เก้า เอ็ม เอ็ม เก้า มม มาเลยนะฮะอีกหนึ่งกระบอกพร้อมกระสุนศูนย์นัดนะฮะอืมครับ <coughs> มาไปที่ซ่อมรถเลยศูนย์อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่คำคำโทษ อืมเป็นแดง ท่านผู้ชมครับก็ part นี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับไว้เจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเซิร์ฟ MineDayZ เป็นที่ มาเล่นเมา เล่นเมาเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจบเล่นเมามาเล่มาเล่ นาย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  พูดกับโดนไฟเร็วเร็วไปลุยกัน เขาคิดไม่ว้าไปละ เดี๋ยวมันว้าไปไหนวะ ช่างแม่งครับโอเคเอาเป็นว่า สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการโปรโมทนะครับผมก็ไม่มีอะไรแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับใครที่ชอบเล่นเซิร์ฟแนว MineFree ก็อย่าลืมมาเล่นกันเยอะนะครับโจโจ บาย